สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดี
จ้าสวัสดี
ค่ะมาตาม
ครับ
ค่ะ
ด่วนค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้วันที่16แล้วค่ะ
ครับ
มาตามคุณแม่ประมาณ3โมงกว่าๆเนาะค่ะ
สี่โมงละสาวหนิง
4โมงแล้วบ่คะ
ครับ อ่ะ
ค่ะ คุณแม่ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันแนวไรคุณแม่
อั่น แม่ก็ฝันว่าแม่ อั่น เพิ่นมาให้แม่ไปเบิ่งหลานแม่ใน ในความฝันน่ะ
ค่ะ
หลานแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาบอก
เป็นไผล่ะมา
ก็เป็นปู่นั่นล่ะ
อืม
เป็นปู่ อั่น ผ้าขาวนั่นล่ะ แม่จักสิเรียกว่าจั่งใด
อ๋อ
ผู้เก่านั่นล่ะ
ปูชีผาปะขาวเนาะ
บัดนี้แม่ก็ไป แม่ก็ไป อั่น ไปกับรถพ่อนี่ล่ะพาไป ว่าหลานแม่น่ะป่วยเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าหลานนั่นเสียชีวิตไปแล้วในความฝันน่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้พอแม่ไปแล้วก็เห็น อั่น เห็นเตียงนั่นเลขหนึ่ง เตียงหลานนอนนั่น
ค่ะ
เห็นเลขหนึ่งบัดนี้เพิ่น เพิ่นก็ว่า โอ๊ย เอาลอตเตอรี่มาให้แม่อีก อั่น ผ้าปู่ผ้าขาว ปู่ชีผ้าขาวน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เอา ว่าเอามือแม่มาเบิ่ง บัดนี้เพิ่นก็เอาลอตเตอรี่ตัวเก่านั่นที่แม่ฝันนั่นเจ็ดเจ็ดเก้านั่น
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านั่นมาใส่มือแม่แล้วเพิ่นก็หมุน บัดนี้หลานแม่นั่นนอนอยู่ในแคร่นั่น มี มีแคร่นั่นเป็นเลขหนึ่งนั่น
ค่ะ
นั่นล่ะ หรือว่าเพิ่นสิมาให้แม่หมุนรึจั่งใดแม่ก็บ่รู้
แต่ว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่ที่เพิ่นให้หกตัวนั่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ใบที่เพิ่นให้หกตัวก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะ
แม่น
เป็นลอตเตอรี่
ที่เพิ่นมาให้
ที่ซีปะขาวเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้แม่แป้งตั้งแต่
แต่ที่แรก
คลิปแรกเนาะค่ะตั้งแต่คลิปแรก
ค่ะ
ในคลิปสุดท้ายนี่
เพิ่นก็มาอีก
เพิ่นก็เอามาให้อีก
เอามาให้อีกแต่ว่าเพิ่นก็เรียกแม่หั้นไปเบิ่งหลานแม่ที่เสียชีวิตแล้วนั่น
ใบเก่า ค่ะ
บัดนี้แม่ก็ไปก็เห็นหลานน่ะนอนอยู่ในเตียง เตียงเลขหนึ่งหยังว่า
ค่ะ เตียงหมายเลขหนึ่งเนาะ
เพิ่น เพิ่นชีปะขาวเพิ่นก็ยืนจั่งซี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าเอามือมาเอาลอตเตอรี่เพิ่นก็จำได้อยู่บ่ เพิ่นย้านแม่ลืมว่าให้แม่หมุนหรือจั่งใด
อืม
จำได้อยู่บ่เลข อั่น ในลอตเตอรี่นั่นเพิ่นว่า แม่ก็ว่าจำได้อยู่
อืม ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็บอกว่าจำได้อยู่น้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็มาเอาลอต เอามือมาใส่ลอตเตอรี่น่ะหมุนหมุนนั่นนะ แม่ก็บ่รู้ว่าจั่งใดแม่ก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
อืม อืมมาหมุนหมุน
หรือว่ามันสิเป็นสิบบ่ หลานก็ตายแล้ว แต่ว่า แต่ว่าอายุหลานก็สามสิบสี่ปี
อายุตอนเพิ่นเสียนั่นจักปีคุณแม่
แม่นสามสิบสี่
สามสิบสี่ปีตอนเพิ่นเสียชีวิต
อืม เออ
อืม เสียชีวิตตอนอายุสามสิบสี่ปี
ก็คือก็คือฝันเห็นหลานที่เสีย แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่าไปเบิ่งหลานแม่จั่งซี้นะ แม่ก็ไป
อืม
แต่ว่าเห็น เห็นในแคร่ที่หลานนอนเลขหนึ่งซื่อซื่อ
เห็นแต่เลขหนึ่ง
ผู้ปู่ชีผ้าขาวเพิ่นก็ยืนข้างนั่นล่ะ เพิ่นก็เอาลอตเตอรี่ที่เพิ่นบอกแม่คลิปแรกนั่นมาให้เบิ่งอีก เพิ่นย้านแม่ลืม
ค่ะ ค่ะ
แต่คือแม่ อั่น ซื้อไว้แล้วมันบ่ได้เอาเจ็ดเจ็ดนั่นนะกับหกเจ็ดแม่บ่ได้เอาบ่ เพิ่นเลยมาหมุนให้บ่ แม่ก็บ่รู้ตัวนี้
เลยมาย้ำให้
แต่มันสิออกบ่ออกแม่ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่า
อืม
คันแม่ก็ว่าคันมีโชคแม่ก็สิ อั่น ไปฉายหนังให้เพิ่น เพราะว่าแม่ก็เอาหลายอยู่นะตัวนี้ ตัวเพิ่นบอก
ค่ะ อื ม
ไปเฮ็ดนำเพิ่น
ค่ะ
สิเอาหนังไปให้เพิ่นเบิ่ง
แล้วในความฝันนี่แม่แป้งคิดว่าสิเป็นเลขตัวใดในความคิดของแม่แป้ง
แต่ว่าแม่ซื้อตัวตรง โอ้ ตัวท้ายเนาะ ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดน่ะ ศูนย์เจ็ดเก้าน่ะมัน บัดนี้แม่บ่ได้เอาศูนย์เก้าเจ็ดนั่นนะ แล้วก็
แม่บ่ได้เอา097
แล้วก็คือหกเจ็ดนี่แม่ก็บ่ทันได้เอา เพราะว่ากลับหัวกลับหางแม่ก็บ่ได้เอา
อ๋อ ในความคิดของแม่แป้งแม่คิแม่แป้งนี่คิดว่า เพิ่นมาบอกเป็นนัยก็คือว่าให้หมุนเอาในหกตัวนี้
แม่น
อืมให้
อาจจะออกในหั้นล่ะเนาะ
ให้หมุนเอาแต่คิดว่าเลขนี่สิอยู่ในนี้แม่นบ่คุณแม่
แม่นค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าหลานนั่นที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเห็นแต่เลขหนึ่งในแคร่เพิ่นน่ะในเตียงนั่น
ค่ะ
แม่ก็บ่ ปิ จักปริศนาแบบใดแม่ก็บ่รู้ตัวนี้ เห็นแต่เลขหนึ่งในเตียงนั่น
อืม
เตียงเลขหนึ่งเลย
บัดนี้ถ้าแม่นคุณแม่สิเอานี่คุณแม่คิดว่าสิเป็นตัวใดเลขหนึ่งในเตียง
เลขหนึ่งบัดนี้เห็นอันนั้นอีกเดะบัดนี้ เห็นอันที่ว่าชีพจรน่ะ
ค่ะ
ชีพจรที่ว่าเพิ่นเสียนั่นน่ะ
ค่ะ
มันมีเก้าห้า
มันมีตัวใดเกาะ
เก้าห้า
เก้าห้า
อยู่ในอิหยังเขาใส่น่ะมันไปเตอในหม้อน่ะ
แนมเห็นเป็นตัวเลขแม่นบ่คะ
แม่น
อืม
เก้าห้าหรือว่าเก้าห้าศูนย์บ่ เพราะว่ามันตายแล้วเดะหลานน่ะ แต่ว่าหั้นเห็นเก้าห้านี่นะ
อืม เห็น
ใน ใน เหมือนว่าหลานนี่อยู่โรงบาลเลยเดะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเสียไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว เฮ็ดบุญหยังล่ะ
ค่ะ อายุนี่สามสิบสี่ปีเนาะแต่ตอนเสีย แล้วก็เห็น หมายเลขชีพจรเนาะหมายเลขชีพจรเป็นหาเก้า
แม่นแม่นค่ะ อืม
อืม เป็นหาเก้าแล้ว
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะต้องขอโทษขออภัยค่ะ
อืม
เห็นเป็นเก้าห้าเนาะค่ะ แล้วก็เห็นหมายเลขเตียงคือหมายเลขหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อืม
แม่ก็บ่รู้ว่าสิตีจั่งใด แต่ว่าปู่ชีปะขาวนั่นเพิ่นมาบอกแม่เนาะว่า
ค่ะ
ให้ไปเบิ่งหลานแหม หลานเจ้านั่นนอนโรงบาล แต่แท้ทั้งที่หลานนั่นเสียแล้ว
อืม
เจ้าของก็ไปขี่รถไป
อืม ค่ะ
หรือว่าสิรถแม่บ่แม่ก็บ่รู้ เลขรถแม่ก็หกสี่
รถแม่ป้ายทะเบียน
สี่ศูนย์หกสี่
4064 เนาะ
แต่ว่าแม่ก็ฝัน มันก็ฝันสองเทื่อ รถก็ฝันเห็นสองเทื่อเนาะ
ค่ะ
คลิป คลิปแรกก็ให้ไปล่ะ
ค่ะ คลิปแรกก็ฝันว่าได้ขี่รถของแม่แป้งนี่
แม่น
ไปบ้านของชีผาขาวเนาะ ชีประขาวเนาะค่ะเพิ่นขี่รถไปก็ได้ลงเลขทะเบียนรถให้แล้วเนาะค่ะ
อืม
ในคลิปแรกค่ะ
หรือว่าเพิ่นสิมาย้ำให้แม่เอาตัวนี้บ่ แม่ก็ แม่ก็เอาไว้แล้วล่ะแต่ว่าหากเหมือนว่าเจ็ดเจ็ดบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม ค่ะ แต่ว่าตาม
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อนะ
ค่ะ ตามที่ฟังความฝันของแม่แป้งนี่ น่าจะเกี่ยวกับหลานที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า
แต่ว่าหรือว่าเลขตัวนั้นมันเข้าแล้วบ่แม่ก็บ่รู้เนาะ ก็เอาของหลานนำติล่ะเก้า
ค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นบอกให้แม่แป้งนี่ไปเบิ่งหลานเนาะค่ะ ในความฝัน
แม่น
บ่แน่อาจสิ
อายุ
คลิปนี้อาจสิเกี่ยวกับหลานก็ได้เนาะค่ะบ่อายุหลานก็อาจสิเป็น
หลานที่
เตียงนอนเนาะค่ะบ่เตียงนอนก็อาจสิเป็นชีพจรเนาะค่ะหมายเลขชีพจรที่เห็นเนาะค่ะ
แม่น แต่ว่าเตียงหนึ่งน่ะ มันก็เห็นเลยเดะ เตียงที่หนึ่งจั่งซี้
อืมหมายเลขหนึ่งเลย
มันก็บ่เห็น แม่น แต่ว่าหลานนั่นเสียชีวิตหรือว่าศูนย์หนึ่งบ่
อาจสิเป็นไปได้เนาะค่ะ
เพราะว่าเห็นแต่เลขหนึ่งบักใหญ่ แล้วบัดนี้ชีพจรก็เก้าห้า
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่าตัวใดเนาะ แม่ก็บ่เว้าให้ฟัง ฟัง
ค่ะก็เอาในคลิปนี้เนาะค่ะก็เอาเป็นเก้าห้าที่คุณแม่เห็นเนาะ
แม่น
เลขคุณแม่เห็นเก้าห้า
แล้วก็หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะคุณแม่
แม่นค่ะ
ค่ะติดไว้หนึ่งศูนย์เพราะว่าเตียงหมายเลขหนึ่งแล้วก็หลานนี่เสียชีวิตไปแล้วเนาะเป็นหนึ่งศูนย์แล้วมีตัวเลขตัวไหนอีกบ่อายุเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อายุอายุของหลานสามสิบสี่ปีค่ะ
ค่ะสามสี่ แม่ก็บ่รู้ดอกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันก็อยากมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็เลขลอตเตอรี่ชีผ้าขาวเนาะค่ะ
เออ เพิ่นก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเนาะค่ะ เลขหกโตว
เพราะว่าเพิ่นก็เอามาให้แม่คือเก่าก็ตัวนั้นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มาหมุนลอตเตอรี่ในมือแม่น่ะ
ค่ะ อืมค่ะบ่แน่อาจสิมาย้ำก็ได้เนาะค่ะ
อาจจะย้ำว่าให้แม่หมุนเอาในหั้นบ่แม่ว่า
ค่ะอาจจะมาย้ำก็ได้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะท่านผู้ชม
ครับฝนตกปานใดก็มาตามให้ท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะมาย้ำตัวเลขครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันคักเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ มีส่ำนั้นล่ะ
อืม
มีส่ำนี้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภเนาะเบิดสุผู้สุคนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าๆขอให้
ครับ
ค่ะ
มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอให้มาขอให้ปังค่ะ
มื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภร่ำรวยสุขุสุขคนครับมื้อนี้มื้อ
ค่ะ
ค่ะ
สันวันดีเนาะครับเนาะให้ได้รางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ
แต่ว่าก็กลับหัวแหน่ อันที่ว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็กลับหัวเป็นหกเจ็ดนำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาหมุนให้เนาะ
อืม เพราะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนำค่ะอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
นั่นล่ะ ๆ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ฝนตกกำลังจะแห้งขึ้นมาเรื่อยเนาะแต่ว่า
ฝนตกแห้งแล้วค่ะ
โชคดีครับ เพราะว่า
ค่ะ
ร้านแม่แป้งเพิ่นมุงหญ้าครับผมเสียงดังบ่แห้งเนาะก็พอที่
ค่ะ ค่ะ
นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันได้ครับ
บรรยากาศ
ครับ
ไอ้เย็นสบายเนาะค่ะมื้อนี้
ครับ
ค่ะ หรือว่า
ค่ะขอบคุณแม่แป้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แป้งครับผมมาสรุปตัวเลขความฝันครับผมแนวทางได้ดีของแม่แป้งของเราครับโค้งสุดท้ายครับผมงวดวันที่
ครับ สวัสดี
16 กรกฎาคม 2567 ครับผมตามไปฝากท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายครับผมสำหรับตัวเลขของแม่แป้งโค้งสุดท้ายครับผมแม่แป้งเพิ่นก็ให้มาเป็นตัวเดิมเนาะครับเนาะก็มีเพิ่มเติมมาเล็กน้อยครับผมตัวเดิมก็คือ 777079 เป็นตัวเลขที่ชี้ปะขาวเอามาให้เบิ่งครับผมเป็นตัวเลข6ตัวแต่ว่ารอบนี้มาชี้ปะขาวเพิ่นมาเพิ่นเอามาหมุนใส่มือให้ครับผม เอามาหมุนให้เพิ่นว่าแม่แป้งก็เพิ่นก็ให้แนวทางว่าอาจเพิ่นจะอาจมาให้หมุนก็ได้เพิ่นว่าครับให้มาหมุนตัวเลขก็ได้ก็อย่าลืมกลับเนาะครับเนาะเป็นตัวเลขตัดเลนก็อย่าลืมกลับครับผมเพราะว่าเป็นตัวเลขสามตัวเนาะครับเนาะถ้าตัดออกมา ตัวหน้าก็777ตัวหลังก็079ก็อย่าลืมกลับลืมหมุนเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็น349510ครับผม ส่วนเลขหนึ่งครับผมเป็นหมายเลขเตียงที่คุณแม่แป้งเพิ่นฝันเห็นในความฝันเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขของแม่แป้งกับประมาณนี้เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายก็เป็นตัวเดิมก็มีเพิ่มเติมมามาเล็กหน่อยครับผมก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับผมท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้วครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับผมได้รางวัลใหญ่สุขุสุขคนนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดครับ หาคลิปดีๆครับตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอบคุณครับ